ปลาน้ำจืดพี่น้องปลาน้ำจืดพี่น้อง ปลาน้ำจืดปลาน้ำจืด ปลามองปลามูลพี่น้อง น้ำจืดเท่ากับมีปลาแบบนี้คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นปลาหยังพี่น้องนี่ ติดมองพี่น้องติดมองมา ปลาน้ำจืดติเขาว่า ปลาน้ำจืดปลาน้ำจืด